เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมาย
มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่ หากมองย้อนมาที่เดิมที่ที่เราเคยอยู่
ไร ดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
มีแค่ โชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลยเราอยู่ข้างๆกัน มีแค่ครั้งเดียว สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ย
คนเยอะมากเลยสวัสดีครับ
ครับผมเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราสองคนครับซีรีส์เรื่อง
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
อ่า เป็นไงกันบ้างครับเพลง ที่จริงเนี่ยวันนี้เตรียมมาอีกเพลงหนึ่ง
เตรียมมาอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงจบ อี พี สิบสองเหมือนกัน
ใช่
เพลงชื่ออะไรนะ
ก้อนหินกับดวงดาว
โอเค
ตามกันด้วยนะครับผม
เฮ้ย
เธอส่องแสงกลางหมู่ดาว
คืนที่ดาวสดใส สว่างเธอจะเห็น
นั้นได้รู้ ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไร จริง ก็ฉัน คือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
ให้ปล่อยไป
คืนที่ดาว
สดใส สว่างอ้าว
เธอจะเห็น ไอ้รู้ ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลจากคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
สว่างอ้าว เธอเท่านั้น
ว่าเธอคือคนสำคัญ
และตัวฉัน
ฉันนี่คือก้อนหินอยู่บน
ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังกับสองหนุ่มของเราด้วยนะครับโฟร์ทและเจมีไนน์สวัสดีครับสวัสดีครับ หล่อมาก หล่อไหม เด็กๆในทีวีว่าจึ้งแล้วยืนต่อหน้านี้จะเป็นลมได้เหมือนกันนะ
โอ้ย
หล่อมากนอกจากหล่อแล้วร้องเพลงยังเพราะด้วยจริงไหมครับ ที่สุดอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยนึงทำไมถึงเลือกสองเพลงนี้มาร้องให้ฟังกันในวันนี้ครับ
อ่าสองเพลงนี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราครับ
ครับ
เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดเลยสองเพลงครับ
ครับ
ก็ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยครับก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ครับผม
อ่า ครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาลองสดๆเลยชอบไหมครับ ที่สุดเลยนะครับถามถึง feedback ของซีรีส์หน่อยดีกว่านะครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนเพิ่งจบกันไปด้วย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับโฟร์ทครับ
โฟร์ทเหรอครับอ่าซีรีส์ถือว่า เกินคาดมากเลยครับ
อืม
ทุกคน ชอบ
เนี่ย แล้วโฟร์ทไม่หล่อเหรอครับ เจมีไนน์ก็หล่อใช่ไหม โอเคต่อลูก ใช่เราต้องมีขัดแบบนี้เพราะบางที ความอยากชมมันอัดอั้นอยู่ในใจไงเธอเราเข้าใจไงอ่ะซีรีส์
ก็ดีใจครับดีใจที่เนี่ยแหละครับเวลาไปไหนมาไหนก็ทุกคนมาให้กำลังใจเต็มไปหมดเลยรู้สึกแบบ
ครับ ครับ
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ร้องเพลงแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ทุกคนมาครับผม
ครับผมเจมีไนน์แล้วครับเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์ที่เพิ่งจบไป
เพิ่งจบไปเลยครับถือว่า จบไปก็มีเสียดายนิดหน่อยให้มันมีต่อเพราะว่า
ครับ
สิบสอง อี พี ผมว่าไม่พอ
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็ยังจะไม่ได้เจอกันตามงานอีเวนต์อย่างนี้เราก็ตามงานคอนเสิร์ตครับ
อืมเราเคยดูคลิปคนที่เขาแบบ reaction เราเวลาเขาดูซีรีส์อย่างนี้บ้างไหม
เคย
เคยดู
ว่าเขากรี๊ดกร๊าดเราขนาดไหนโดยเฉพาะตอนเข้าพระเข้านางแบบนี้
อ่าใช่
เนาะ
ใช่ครับ
สุดๆเนาะ
สุดๆเลยผม
แล้วคิดไหมว่าเราจะแบบ มีคนตอบรับกระแสตอบรับดีขนาดนี้ครับโฟร์ทครับ
ไม่ไม่คิดเลยครับว่ามีจะมีคนชอบขนาดนี้ครับ
อ่า
ใช่
ครับเจมีไนน์แล้วครับ
เหมือนกันครับเกินคาดครับใช่ตอนแรกคือไม่คิดว่าซีรีส์จะมีคนดูเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เด็กแหละเนาะแล้วทุกคนเป็นนักแสดงใหม่หมดทุกคนเลยครับ
ครับ ใช่
ก็ทุกคนชอบก็ดีใจครับ
เอาล่ะงั้นเราถามถึงบรรยากาศการถ่ายทำบ้างตอนถ่ายเป็นยังไงครับต้องเจอแดดเจอไฟเจออะไรบ้างไหมเอ่ย
เจอครับ
ครับ
อ่าส่วนใหญ่โรงเรียนก็จะเป็นฉากหน้าเสาธงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากลางแจ้งเนาะ
ใช่แล้วหน้าเสาธงจริงๆเนี่ยร้อนมากครับ
ครับ ร้อนมาก
ใช่ก็ต้องมีแบบครีมกันแดดบำรุงอะไรอย่างเงี้ยครับพอ
ครับอืม
โดนแดดเยอะๆก็จะผิวเสียบ้างผิวหมองคล้ำบ้างยิ่งมีเรื่องฝุ่นด้วยครับอ่าใช่ก็ต้องบำรุงด้วย
อืม ใช่
อ่าเซรั่มอะครับใช่
นี่นะครับอ่ะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งเจอแดดเจอไฟในกองถ่ายนะครับพักผ่อนก็น้อยเนาะตอนถ่ายทำซีรีส์เนาะมีวิธีการดูแลตัวเองไงตอนนี้ถึงยังดูสดใสและโอ้โหผ่องออร่าขนาดนี้ครับ
ของออร่าเลยนะครับ
ที่สุด
ของออร่าก็จริงๆก็ต้องเป็นเรื่องพักผ่อนด้วยแหละครับพักผ่อนต้องพักผ่อนให้พอกินให้พอกินในสารอาหารที่ถูกต้องครับแล้วก็ก็ต้องมีเรื่องบำรุงด้วยมีเรื่องเซรั่มแบบเอ่อแอมพูอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีครับแล้วก็ครีมกันแดดผมว่าสำคัญมากเพราะว่าถึงตอนเนี้ยมันจะไม่มีแดดอยู่แต่ว่าแสงพวกนี้มันก็เป็น
ครับ จ้ะ ครับ อืม ใช่ จ้ะ ครับ
ยู วี ที่ทำร้ายร่างกายทำร้ายผิวเราได้เหมือนกันครับ
ครับ ครับโฟร์ทล่ะครับ
ก็เหมือนเจมีไนน์เลยครับก็ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ก็ออกกำลังกายภายในแล้วก็ต้องเสริมด้วยภายนอกครับก็
อืม ถูกต้อง
ใช้ครีมกันแดดตลอดนะครับเวลาออกกลางแจ้งเวลาออกที่แสงแดดอย่างที่เจมีไนน์บอกตอนกลางคืนอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ครีมกันแดดนะครับต้องแบบแสงไฟอย่างนี้มัน
ถูกครับ อืม
ทำร้ายหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ครีมกันแดดบำรุงแล้วก็มีเซรั่มอย่างที่ผมบอกครับใช่บำรุงด้วย
ครับเชื่อว่าปัญหาที่น้องๆเจอเนี่ยทุกคนเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแสงแดดอย่างเมืองไทยนี่คือแดดแรงมากๆนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของไฟต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะแน่นอนครับ Eucerin K-Derma Innovation ของเราตอบโจทย์นะครับสองตัวด้วยกันนะครับตัวแรกอย่างที่น้องได้เล่ากันไปนะครับนั่นก็คือ K-Derma Innovation Eucerin Even Radiance นั่นเองนะครับเป็นเซรั่มแอมพูนั่นเองนะย้ำให้ฟังอีกนิดละกันเพราะน้องๆเองเขาก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
step หนึ่งก็คือ Fix Fix นี่จะเข้าไปลดผิวหมองคล้ำแล้วพอลดผิวหมองคล้ำแล้วไปเจอ
ครับ
step ที่สองก็คือการ boost นะครับผิวของเราก็จะ glow ใสมากๆเลยบอกเลยว่าเจ็ดวันรู้เรื่องแน่นอนตัวนี้เนี่ยฮิตมากๆอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยตอนนี้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับแน่นอนเมื่อกี้โฟร์ทเขาพูดไปแล้วเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะต่างๆ
ใช่ ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้นะครับก็คือเป็น Eucerin Ultra Protection นั่นเองนะครับเซรั่มกันแดดนะครับถามถึงสเปคหน่อยดีกว่า
สเปคอ่า
สเปคผิวของคนที่เราชื่นชอบมันต้องเป็นแบบไหนยังไง เริ่มที่ใครก่อนดี
สเปคผิว
อาเจมีไนน์ก่อนแล้วกัน
สเปคผิวก็จะต้อง ขาวใสมีออร่า
เออ
อมชมพูนิด
ครับ
อ่า
ๆประมาณนั้นครับ
ครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
อืม
สเปคแบบโฟร์
แป๊บนึงนะ
<laughs>
หุยแรงจังเลยอ่ะ แรงมากนะอ่ะเจมีไนน์เขาตอบไปแล้วโฟร์ทตอบบ้างครับสเปคผิวแบบที่โฟร์ทชอบเป็นยังไงคนแบบไหนผิวแบบไหน
อ่า ผิว
ผิวแบบ
ชอบชอบคนที่ดูแลตัวเองครับใช่ชอบคนที่แบบรู้ว่าต้องใช้อะไรกับผิวหน้าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ผิวแบบไหนก็ได้หมดเลยครับตามตามที่ตามที่สีผิวของตัวเองแค่ดู glow ดูใสดูสุขภาพดี
ครับ อืม ครับ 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 เออ
แล้วก็ต้องใช้อ่าเดี๋ยวอ่านี่ครับ
ครับ นี่
เอ้ย
อ่า
Eucerin Even Radiance นั่นเองนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
ครับ
ครับ
เจมีไนน์ใช้ไหมครับ
เอาผมใช้ผมผมใช้เป็นตัวครีมกันแดดครับใช่
ครับแล้วแล้วเป็นคนดูแลตัวเองไหมครับ
อืมอ่า
ดูแลตัวเองครับจริงๆผมชอบคนที่แบบดูแลสุขภาพอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเอ่อผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินอะไรแบบไม่ค่อยสุขภาพดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
ใช่
แล้วชอบคนออกกำลังกายไหมครับ
ชอบคนออกกำลังกายเหมือนกันครับ
อ่า
จะได้มีคนออกกำลังกายด้วย
อ่า
จะได้มีเพื่อนออกกำลังกาย
ชอบคนกินผักไหม
ชอบกินกินผักครับชอบใครใครชอบกินผักไหนพูดดิ
ฮะ
ใครชอบกินผัก
ไม่รู้ก็มีหลายคนชอบกินผัก
อ๋
ไอ
โฟร์
้
อ
เราอ่ะชอบกินผักหรือเปล่าชอบไหม
ชอบครับ
เธอบางทีฉันไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ตรงนี้เลยอ่ะฉันขอลงไปกรี๊ดกับพวกเธอด้วยได้ไหมขอเป็นหนึ่งในคุณหนูได้ไหมอ่ะขอเสียงกรี๊ดด้วยนะให้กับทั้งสองคนหน่อยครับน่ารักมากๆเลยก่อนจากกันครับอยากติดตามผลงานของน้องๆตอนนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้างครับ
ครับ
ผลงานตอนนี้เหรอครับ เอ้ยเร็วๆนี้เลยครับ พวกเราจะมีคอนเสิร์ตกันครับ
ครับ อืม
วันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้ครับที่ยูเนียนมอลล์บัตรเนี่ยโซเอาไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าสามารถซื้อได้ทาง
ครับ ครับ
live streaming ที่ Thai Ticket Major นะครับอ่า
ครับผม
ถ้าทุกคนอยากไปดูก็ไปดูพวกเราได้
ก็ไปดูได้ครับใช่แล้วก็
รับรองมันแน่นอน
อืมแล้วก็มีซีรีส์ครับซีรีส์อีกสองเรื่องปีนี้ครับยี่สิบสามจุดห้าครับแล้วก็
ครับ
Our Sky สองครับ
โอเค
แล้วก็กลางปีนี้จะมีคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตรวมกับทุกคนครับ
ครับผมติดตามกันได้
ใช่ครับ
นะครับโอเคขอเสียงกรี๊ดแรงกับสองท่านอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายภาพบนเวทีคู่กันหน่อยนึงดีกว่านะครับน่ารักมากๆเลยอ่ะเมื่อกี้เหมือนเขาจีบกันเหมือนกันเนาะเหมือนไหมได้อยู่เนาะเขาพูดว่าเขาชอบคนออกกำลังกายด้วยอ่ะอะไรนะนี่น้องๆบอกว่าไม่เหมือนจีบหรอกค่ะเหมือนเขาจีบกันจริงๆเลยนะครับอ่ะถ่ายภาพคู่กันหน่อยนึงจ้า